ครับทุกคนตอนนี้เราสองคนนะครับลุงกับป้านะครับ คืนนี้นะครับพาทุกคนมาตั้งแคมป์กันที่ ผาหลงใหลนะครับ บ้านเนินมะปรางนะครับ ทุกคนไม่ได้จองเลยครับ walk in เลย เดี๋ยวไปวัดเอาข้างหน้านะครับ ว่าจะมีที่ให้เราไหมครับ ตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วครับเรามากันเย็นนิดนึง
ห้าโมงครึ่ง
วันนี้อากาศครึ้มๆครับ ก็หวังว่าฝนคงไม่ตกนะครับทุกคน
ดูท้องฟ้าด้วย
ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างหน้าครับผาหลงใหล บ้านรักไทยนะครับเนินมะปราง
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
การเดินทางของเราสองคนก็ไม่ยากครับ กด จี พี เอส ผาหลงใหลนะครับ บ้านรักไทยเนินมะปรางถึงแน่นอนครับ ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับมีป้ายบอกครับผาหลง
ยินดีต้อนรับ
เลี้ยวขวา
ไหลนะครับ
แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เฮ้ยเนี่ยไงต้นสตอ
ไหน
โอ้ย
อุ้ย ต้นอะไรเนี่ย
นี่แหละต้นสตอ
สตอที่ทางใต้เหรอ
เออ
อุ้ยต้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ ถึงแล้วเหรอ
นู่นน่ะห้องน้ำนู่นแหละ เออมันคือร้านจริง
ฮะ
อ๋อมีมีรถไปจอดตรงนั้นเลย
เออไม่ต้องแล้วไปลงไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปติดเดี๋ยว
วันนี้เจ้าของมันออกมาข้างนอกเมื่อกี้
เขาไปติดต่อต้องติดต่อปะคะ
เออไม่ใช่ ไปเลือกที่
ไปเลย
ที่จอดรถก่อน
อ๋อเจ้าของไม่อยู่
แล้วแล้วรถหนูเอาเข้าช่องไหนได้
เอาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะตาม
อ่ะพี่ตามลง
อ่าโอนนอนบนรถใช่ไหม
ครับ
เออให้เขาเจ้านั้นเขาหลบนิดนึง แล้วก็เอารถลงไปเลย
นี่ครับ แคมป์ของเรานะครับ ที่ผาหลงใหลนะครับ บ้านรักไทยเนินมะปราง พิษณุโลกครับ บรรยากาศดีมากครับเย็นนี้ นู้นคือเต็นท์แล้วครับ เมนูคืนนี้ หมูย่างเกาหลีนะครับ
วันนี้ไม่เป็นผู้ประสบภัยแล้ว
กำลังต้มน้ำซุป
เมื่อคืนเป็นผู้ประสบภัยวันนี้ไม่เป็น
หมูย่างครับคืนนี้ หมูย่างหมูย่าง คนไทยนี่แหละ เพิ่งซื้อ เสบียงมาเมื่อเย็นนี่เองครับตรง วังทองนะครับ เนี่ย นะทุกคนดู ข้างล่างมีไฟครับสวยมาก เขาเรียกว่าดาวกลางคืน เอ๊ะดาวบนดิน ดาวบนดินครับที่ ผาหลงใหลนะครับ สวยมาก นี่ป้านอนแล้วคืนนี้ สามทุ่มครึ่ง
สี่แล้ว
สี่แล้วเหรอโอเค ดูทุกคนดูวิวด้านนอก อันนี้มองจากในเต็นท์เลยนะครับเนี่ย สวยงามมากดาวบนดิน โอ้ทุกคนครับ บรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วครับ เมื่อคืนก็ฝนตกตั้งแต่ตีสองครึ่งนะครับ เพิ่งหยุดเมื่อกี้นะครับแต่ตกไม่แรงครับตก พรำๆเรื่อยๆครับทุกคน นะครับตรงนู้นนะครับจะมีหมอกขึ้น มาเป็นหย่อมๆนะครับตรงนี้จะเป็นป่านะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นวิวโล่งๆครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เนี่ยก็จะมีหมอกจางๆนะครับทุกคน สดชื่นครับยามเช้า เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่ตีสองนะครับตีสองครึ่งนะครับ เต็นท์เราสบายๆครับเอาอยู่ครับ นี่ครับ rooftop เต็นท์นะครับ DIY นะครับสบายๆครับ ถ้าไม่มีลมสักอย่างเราไม่กลัวแล้วครับ ดูครับทุกคนบรรยากาศยามเช้านะครับ ผาหลงใหลนะครับ เนินมะปราง บ้านรักไทยนะครับ พิษณุโลก ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ใน สวนยางนะครับนะครับเขาทำสวนยางนะครับ แล้วก็เปิดเป็นลานกางเต็นท์นะครับ นะครับร่มรื่นมากครับด้านหลัง กว้างขวางมากครับ บรรยากาศโคตรดีครับทุกคน มีไฟนะครับ มีปลั๊กไฟให้พ่วงนะครับนะครับ มีปลั๊กไฟตลอด ตามจุดๆนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็สองจุด สามจุดนะครับ ห้องน้ำเยอะครับ ตรงนู้นอีก โอ้ ห้องน้ำเยอะมากครับ ตรงนู้นก็มีครับ อันนั้นเป็นบ้านเจ้าของนะครับ ก็จะมีบริการกาแฟนะครับ อาหารตามสั่งได้ครับ
เท่าไหร่คะ สองคืนค่ะ
สามร้อย เมื่อคืนเหมือนฝนตกทั้งคืน
ถ้าดีก็ก็ยัง เย็นดีค่ะ
แต่เสียดายหมอกมันไม่ขึ้นเมื่อวานขึ้นเต็มค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เมื่อวานขึ้นทั้งวัน
อ๋อ
ว่ามีหมอกด้วย
เออเมื่อวานตอนเช้าอะขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้น
มันมันมีแบบหน้าหนาหรือว่าเป็นแบบฟุ้งๆเหรอ
ทั้งหนาทั้งฟุ้งเลยค่ะ
อืมน่าเสียดาย
เดี๋ยวก็มาวันนี้ก็น่าจะขึ้นอ่ะเออน่าจะสายๆหน่อย
เงาะด้วย
ผลไม้ ไม่มา
มีเงาะด้วยครับ เงาะหนึ่งจาน <laughs> กับข้าวต้ม นี่ครับ มีข้าวต้มนะครับ จากทางร้านนะครับ ตรงนี้ก็สวย มันไม่ได้เป็นคนตรงนี้